นี่คือเมนูพี่เหลอแม่เนี่ย
ซุปหน่อไม้
ฮะ ซุปหน่อไม้
กันละซุปหน่อไม้อีก
โอ้มีแม้นอั่น
เพราะว่าเมื่อคืนนะกันซุปน้อยนะ
มีแม้นอุหน่อไม้แม่นบ่
อุอยู่อุแล้วก็มาซุปนี่นะอุซื้ออุซื้อน้ำบยาแล้ว
อ๋อ อยู่ในหม้อนี่นะฮะเอิ้นอุติ
แมนอุหน่อไม้อันนี้นะ
แต่ว่า
อันเฮามีท่านได้ซุปนี่ เขาของ
อ่า แล้วเราซุปนี่นะก็คือเอาจากที่เราอุไว้เว้นน่ะ
แมนแมน เต็งขึ้นว่าแนวเลยคือว่าอุหน่อไม้กับกับอุอันลูต่อ <laughs> มันละเป็นอย่างนั้น
แม่นกันกัน กันเราเจอแนวนั้น ก็ว่าแม่นอั่น อุหน่อไม้คือเฮ็ดคล้ายคล้ายกับอุ อั่น ลูต่อ
โอ้ลูต่อนะมัน ตำข้าวเบอร์ไว้อย่างดี เพชรได้ลูกยังมาเคยเด้อ
ครับ
แบบนี้นะเพชรเพชรเพชรหยาน่ะเสิร์ฟมาคิดโคตั้งมาหลาย
เหรอ
ผงโน่แน่จักน้อย
ผงนัวนี่
มะนาว ขาดไม่ได้
บ่จักหน่อยก็ได้ดอก ใส่หลายหลายก็ได้ แซ่บ
ซื้อหลายคัดหลายเขาว่า
<laughs> เอ้า แม่นตั่วเนาะ
บีบมะนาว มะนาวแล้วก็น้ำปลา
แล้วก็ต
กันจะว่าแซ่บแซ่บอยู่เดะเมนูนี้น่ะ
ผักหอมใส่แล้ว เออกูมักกระแสบแนว อีปูนะกินจนว่าถ้วยเริ่มแม่เมื่อเสาร์นี่นะ
แซ่บเดะ
กันก็เลยว่าเบิ่งกันซุปเพื่อใหม่ เพราะว่าเรามัก คุณปู่มัก
แต่ว่าเม เมนูนี้น่ะ เราเสิร์ฟเป็นหมูสับหรือว่าเสิร์ฟเป็น พีเหลอมีได้เลยติแม่
อันขั้นขั้นเป็นอันหน่อไม้น่ะนี่นะขั้นเฮาเหมาะนะแม่นอยู่เสือใด แต่ว่าคันเฮาเอ็ดประเภทที่เฮามาซุปมา นำหมูนี้น่ะเขาละมีเซอร์ผู้เข้าต่างผู้เฒ่าต่างเก้านะเขามีเคยซุปหน่อไม้เซอร์หมูเสนอน่ะ
ก็ ก็กันละถามนะ อืม คล้ายคล้ายกับเฮ็ดยำซั้นนี้น่ะแหม ยำเขายังเสิร์ฟหมูสับได้ซั้นนี้
เออ เออ
กันก็เลยถามซั้นเดะ
เอ๊ะแล้วมันเป็นแบบนั้นบ่
ครับ
เออก็แล้วแต่เต่งละพริกแพงเอ็ดเด้อบัดนี้นั่น
กันละ
เอาจานเท่าแน่เบอร์นึง
กันละได้ลองเฮ็ดเบิ่งอยู่
ำเบอร์ใหญ่เหรอ
เบอร์ใหญ่นะ
แต่เราเฮ็ดหมกหน่อไม้เรายังเสิร์ฟหมูได้เนาะเลย
แต่ว่าหม้อหน่อไม้นะเขาเซอร์อยู่แล้วได้
ครับ
คือคือเมื่ออื่นนี่นะว่าพื้นว่าคันหน่อไม้มันหลายนะ ว่าพื้นว่ากันนะ มกเซอร์เด็กเดย์แซ่บ
โอ้ เยอะเดะ
มกหน่อไม้เซอร์เด็กเดย์นะ ผู้ลาวแม่กันผ่าอีกแซ่บได้มกหน่อไม้เซอร์เด็กเดย์
ครับ
เขาโคสุกๆแล้วเขาก็เอามา คาโลนเซอร์เนี่ยนี้เขาก็อ้อเซอร์มกมกน้อยๆเอาเจ้าไอ้แจ๊เด็กเดย์จักสิบโตสาวโตเนี่ยนี้มกนึงน่ะ
ครับ
แล้วก็เซอร์หน่อไม้เมิดไปนะแม่พอดีเป็นเนื้อ
อืม มันละหอมดักแด้ออกมาติ
แล้วก็ แซ่บเลยล่ะกันเคยเอ็ดอยู่ต่างเก่านะ แต่ว่ามาอยู่น้ำพุได้นะคะว่าเหมาะหน่อไม้เซอร์เนื้อหมูอยู่
เป็นแนวเลอ
อืมแซ่บแซ่บกว่าตังเงิน
โอ้ กันน่ะน้ำลายแตกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
แซ่บอะไรเออ
เมนูนี้นะวัยรุ่นคือกันก็ยังมักเนาะ
แซ่บแซ่บเฮ้ยแซ่บ
ก็ญ้อนละผู้เฒ่านะกันว่า
เอามาอีกเบอร์นึง มาอีกเบอร์นึงจานนะรู้ละ
มันสดสดนำเนาะ อันนี้นะหน่อไม้สร้างไพรน่ะ เผามื้อวานนี้เนาะ
<coughs> แม่นมันแซ่บเพราะว่าเฮาเอท่านไม่ได้เฮินค้างคืน
ครับ การว่ามัน มันเส้นมันอ่อนมันนุ่มแหม
มันหนมดี
คัน คันสมมุติว่าเป็นหน่อไม้บงน่ะ มันละ มันละอ่อนนุ่มคือจั่งหน่อไม้สร้างไพรอยู่บ่แม่
มีมี หน่อไม้งามที่สุดอย่างเรามาอ่อนแบบนี้
สวัสดีครับพี่สมบัติเสียงล้ำครับ เป็นตาแซ่บจ้า
นะครับผมขอฟิล์มมาหนึ่งได้ไหม
<laughs>
<laughs>
ชิมได้ลูกแต่ว่ามันจะเผ็ดนิดนึงนะครับ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเธอกินไข่พะโล้ดีกว่าย่าซื้อไข่พะโล้มาแล้ว
ปล่อย
เออ
ต้องขอฟิล์มนิดหนึ่ง
อ่ะ จะชิมใช่ไหมครับอ่ะชิมดูชิมดูอ่ะดูรูปร่างหน้าตา
ครับ
น่ากินมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว เด้อพี่น้อง <laughs> กันมัก อันนี้นะ มันเส้นมันอ่อนมันนุ่มดีกันละมักอยู่
แต่ว่าอันนี้นะกันเราเอาไปกิน
ครับ
จะซื้อได้แบบนี้กันมีซุปได้ตัวนี้นะแต่ว่าตัวซุปนะกันได้พักคำปูมาเรียบร้อยกันละครับ
ครับ
กับซุปหน่อไม้
เอาบัดนี้นะจัดผ้าบ่แม่บัดนี้นะ
ตรงนี้กันละ อันนี้นะกันเอาไปกินถ้าซื้อเนี่ย
ไปเอา
ครับ
สูตรน้ำฮ้อนๆนี่กันเยอะกินอู้หน่อไม้ซื้อนี่
<laughs> โอเค เอาเอาล่าล่าพี่น้องแน่แม่
โอ้พี่น้องกินข้าวน้ำเดียวได้จ้าขอบคุณหลายๆที่เอามาเบิ่งหวัดดีจ้า
<laughs> สวัสดีครับ